แรกแบบเหมือนไอ้นี่ก่อน เหมือนแบบมันแข็งๆก็ค่อยแบบ คล้ายๆกัน หัน มึงทำแบบแข็งๆก็ดิเออแล้วก็ค่อยโยกเออ เออแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น หนุมานยกเสา ยก <laughs> อะยกอะยก
มันสิ
ยะ
ตะปูหงายอยู่นั่นนะ
มันสิตีหำได้บัดนี้
มันเด้งมาตีหำนะมึง เดี๋ยวหัก
หักแล้ว
อะไรมึงไม่ยกอ่ะ
หัน
หนุมานยก
หนุมานยก
อะโคโยตี้โยกโยกโยกโคโยตี้โยก
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันฟง
มันตอกเว้ย
สู้เขาสู้เขา ไม่สู้อ่ะ
บอกไม่ได้กินเลยอะ
โอ้โห